แต่ผมจะดู ดูดู
โอ้ ดีดีครับ
ไปกดเงินมาไว้ฐานเลย
ว้าย ขอตังค์เลย
เอากระเป๋ามาเก็บเงินอยู่ที่นี่
สามสามมาปะ
สามหนึ่ง อ่าอ่าอ่า
กรรมการเอาให้แน่นอนกรรมการ ยกโอ้โห
นับดีๆนับดีๆ
ยี่สิบ
อ่ะ นี่ต่อกันที่เล่นสามต่อสองครับผม
ก็อยู่นั่นไงทำไมไม่ขอดูหน้าเขาล่ะ คุยกับคุณไม่ใช่เหรอ เออขอดูหน้าน้อง
เนี่ยยุบแล้ว
แล้วทำไมไม่เจอแม่
โอ้โห
ติดเลยใช่ไหมใครติด ใครติด
ผมแค่ไปกดมา ผมแค่ไปกด
ดี เสีย
ยากผมวิ่งตามไป
อืม อืมอืม
สามเท่า
อ่ะสกอร์สามเท่า อืม โอ้
เอาไปเถอะ
แล้วหมา
สี่สาม
จะยืนทำสองคนเลยวะเออยืนทำสองคนเลยนะครับผู้เป็น
ดี เล่นได้ตั้งรับสองคนก็ได้ครับโอ้ เข้าลึกไปนิดนึงครับผม
ห้าสาม ไปเลย
ห้าต่อสาม ไป ไป อืม
เอาหยอด เอาไปจอดเนี่ยผมเอาปะเนี่ย
เอาเลยเหรอ
ดีดี
แต้มนะน้อง
อืมได้เสยอ่ะ
ถามแล้วท่านดอก เออ
อ่ะสกอร์
หนักนะ
สี่ต่อห้า
ดูแต่ตา กลับไปโดนแม่
สามร้อยวีมันตีสามแสน
ค่าหนูเจ็บ
จุ่มที่
นี่นะครับ ฝึกรับไปด้วยนะครับผม
วางไหลพี่
ออกครับ อืมไก่กินสามเหลี่ยมบ่ อ่าห้าต่อสี่ โอ้ หก ต่อสี่ ใช่ อืม
support เนี่ย ไป support นักกีฬาเนี่ย
หก ต่อสี่ อืม ได้ได้
พี่
อะไรมันไม่บวม ที่มันผอม
อ่า
เขาเขาจะไปรับแล้ว
ผอม
อืม
อย่างวะ
เอาแปดต่อสี่ ว้าน
โอ้ยเอาไว้
เก้าต่อสี่
ท่านพี่ลุงกี่
เก้า
ขาหัว
ติดมัน
ศูนย์ ต่อสี่
ตาเหมือนอันเลย
เพิ่มเรา
อ่ะสิบต่อสี่นะครับ อืม
ไปหา
หนึ่งสิบเอ็ดต่อสี่นะครับ
แต่ก่อนแฟนมันจะมาซื้อส้มตำตอนตอนโควิดรอบแรกอะที่ขายส้มตำใช่ไหมร้านที่แม่พี่ขาย แต่มันซื้อส้มตำตอน
ไงไง
ทุกวันทุกวันที่ตลาดเลยเลี้ยงควาย ควายเยอะดิ
<laughs> ไม่คิดเราจะมานะ
เอาคือรู้
ทันบ่เนี่ยพี่ยังเอา
เอาแม่กูก็รู้งานนี้
อืม
แม่พี่รู้งานอีกเหรอ
เอาหยอดขึ้นทำไมไม่
ว่ามันควาย ขายกล้วยคนนั้นก็ได้เงินหลายล้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียบอเสียบอ
ร้อยมาร้อยไป
เขาเนี่ยโทรหาเขาตลอดเลย
เสียนะครับเสีย
ไม่ได้อ่อยหรอก
โต โตลูกเดียวมาได้ครับ เออเก่งครับผม